Don't stop, keep the rhythm coming, don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยสังกุยในวันนี้นะครับมาคุยกันถึงความกังวลของเด็กหงส์กันสักนิดนึงนะครับเดอะค็อปในเวลานี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลก็ถือว่ามีทีมที่ดีมากๆเลยนะการลงตลาดการเสริมทีมผลการอุ่นเครื่องวิธีการเล่นโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่เอาชนะ แอตเลติกบิลเบาใน2เกมนะครับ แต่ว่าใน มุมที่ดีเนี่ยโอเคก็เชื่อว่า มันก็ยังมีความกังวลอยู่ ถ้าตอนนี้ถามว่าเด็กหงส์กังวลเรื่องอะไรแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย รู้สึก ไม่ค่อยสบายใจใน ตำแหน่งไหนเป็นพิเศษ ก็คงจะชี้กันไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถูกไหมครับเมื่อไหร่กองหลังตัวกลางหรือว่าเซนเตอร์แบ็กจะมาสักทีอันเนี้ย ก็เป็นเหมือนคำถามที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเดอะค็อปเวลานี้นะโอเคแหละเกมรุกอะไรไม่ห่วงแล้วนะครับ มีฟลอเรียนเวียสเข้ามาซาร่ายังอยู่มีวิธีการเล่นอะไรต่างๆที่แสดงให้เห็นแบ็กก็จอมบุกทั้งคู่นะครับตัวใหม่ทั้งเคอร์เคสแล้วก็ทั้งฟริมปงผลการอุ่นเครื่องอะไรก็ดีแต่เนี่ย เกมรับมีเสียประตูอยู่ตลอดในเกมอุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ6เกม5ทีมนะครับเปรสตันนอร์ทเอนด์สโต๊กซิตี้เอซีมิลาน โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็แอตเลติกบิลเบา2เกมเนี่ย ลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้แค่นัดเดียวก็คือเกมที่ชนะสโต๊กซิตี้ซึ่งก็เป็นเกมที่เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะก็คือเล่นที่สนามซ้อมอ่ะ AXA Training Center ที่เหลือเนี่ยเสียประตูทุกนัดนะครับ เสียให้เปรสตันนอร์ทเอนด์1ประตูชนะ 3-1 เสียให้เอซีมิลาน4ลูกเลยนะครับ แพ้ 2-4 เสียให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอส1ประตูชนะ 3-1 เสียให้บินเบา3ประตูนะครับเกมในทีมชุด B เนี่ยเสีย1ลูกเกมในทีมชุด A เสีย2ลูก เกมชนะบินเบาโดยเฉพาะ 3-2 ทีมชุดใหญ่เนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลก็เสียประตูจากลูกเซตพีซนะ แล้วก็การประกบการคุมตัวที่ค่อนข้างจะหละหลวม จริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยคุมเกมได้หมดสร้างโอกาสได้มากมายแต่ว่าแม้ว่าจะชนะแต่ทีมชนะไม่ขาดอย่างที่รูปเกมมันออกมาโอเคเสีย2ประตูแต่ลิเวอร์พูลก็น่าจะชนะได้แบบ 5-2 6-2 อะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆคือการเสียประตูแบบเนี้ยหรือว่าจังหวะโดนมิลานยิง4ลูกเนี่ยมาจากการบีบแดนบนที่อาจจะแบบ ยังไม่ดีนักยังไม่ 100% มิลานปลดมาได้แล้วโต้กลับแล้วมิลานโต้แล้วได้ลุ้นตลอดนะครับลิเวอร์พูลเกมนั้นก็มีโอกาสเสียประตูมากกว่า4ลูกด้วยซ้ำตรงเนี้ยก็เลยเป็นมุมมองของแฟนบอลว่า มันยังไม่น่าไว้วางใจนะหรือว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเองคอสตาซีมิกาสกับมาบาดาชวิลลี่ก็ในเกมกับมิลานจ่ายบอลกัน ผิดพลาดแล้วก็โดนลากไปยิงนะครับ ก็ แน่นอนก็เลยเป็นความกังวล ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีข่าวกับอเล็กซานเดอร์อีซัก กองหน้านะครับ ซึ่ง ถ้าจะไปประมวลจาก ความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยโอเคแหละบางคนก็อาจจะยังตื่นเต้นอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้อีซักนะแต่ว่าหลายๆคอมเมนต์หลายๆความคิดเห็นเนี่ย จะ ออกไปแนวๆหนักใจซะมากกว่ามันไม่มีความอุ่นใจเพราะว่ามีความรู้สึกว่าสโมสรมองแต่กองหน้าซื้อแต่กองหน้า ไม่ซื้อกองหลังเลยไม่สนกองหลังเลยข่าวกับมาร์เกอี ก็เงียบหายไปแล้วตอนนี้แทบจะเรียกว่าไม่ได้มีชื่อไหนโผล่ขึ้นมาให้ได้มีความหวังเลยนะครับหลายคนก็ ออกจะบ่นๆบางคนบ่นเบาหน่อยบางคนแค่ แหมตั้งคำถามบางคนก็อาจจะบ่นแรงๆนิดนึงนะครับ บางคนนี่ก็อาจจะเข้าขั้นอาละวาดเหมือนกัน <laughs> ก็จะมีหลากหลายการแสดงออกอันนี้เข้าใจนะครับทีนี้เนี่ยโอเคมองไปในเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลเล่น 4-2-3-1 ฟูลแบ็ก2ฝั่งเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทีมอาจจะเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปแต่ว่า ก็ยังมีคอนเนอร์แบรดลีย์แล้วก็ยังได้เชลมี่ฟริมปงเข้ามานะครับ แบ็กซ้ายขวาไม่มีปัญหาแบรดลีย์ฟริมปง แอนดี้โรเบิร์ตสันคอสตาซีมีกัสมิลอสเคอร์เคชก็ยังอยู่แม้ว่าเดี๋ยวต้องตลาดซื้อขายมันยังเหลืออยู่อีกหลายวันนะครับอาจจะมีใครที่ไปอีกแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังมีหรือเราได้เห็นการใช้นักเตะบางคนแก้ขัดอย่างในช่วง pre-season เนี่ยโดมินิกโซโบสไลก็มีขยับมาเล่นแบ็คขวาอยู่นะครับหรือคนที่มีอยู่ในทีมอย่างโจโกเมสก็สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้าย เพราะนั้นริมเส้นมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงที่แฟนบอลหลายคนรู้สึกไม่ได้อุ่นใจก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแน่นอนนะครับเพราะว่าเดิมมีอยู่4คนเซนเตอร์แบ็กอาชีพเซนเตอร์แบ็กโดยธรรมชาติเนี่ยเฟอร์จิลฟันไดอีบูโกนาเต้โจโกเมสแล้วก็จาเรลควอนซาถูกไหมฮะ อันนี้เราไม่ได้นับแบบอามารานาโลหรืออะไรที่เป็นเด็กดาวรุ่งนะเอาแบบทีมชุดใหญ่เนี่ยทีนี้จาเรลควอนซาเนี่ยย้ายไปอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วไม่มีใครเข้ามาในขณะที่เกม pre-season อุ่นเครื่องเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนันโลเล่นอาจจะได้เห็นลูคัสสตีเฟนสันมาเล่นบ้างนะครับแต่ว่าสตีเฟนสันก็เขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแบ็คขวาก็ได้เซนเตอร์ก็ได้กองกลางก็ได้ แต่มันไม่ได้มีใครที่จะขึ้นมาเป็นทีมอยู่ในทีมชุดใหญ่แบบชัดๆเพราะนั้นมองเป็นในทีมชุดใหญ่เนี่ยเซนเตอร์แบ็กอาชีพมันก็มีอยู่3คนเท่านั้นเอง แล้วเฟอร์จิลฟันไดโอเคกัปตันทีมสภาพร่างกายดีขึ้นและฟิตสมบูรณ์แหละแต่ว่า เขาก็อายุมากขึ้นนะครับการจะเล่นกลางศึกตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยมันก็ยังเป็นคำถามอยู่อีบูโกนาเต้ก็ไม่ได้มีความสม่ำเสมอในทุกๆเกมถือว่าเป็นกองหลังที่ดีแหละนะครับแต่ว่า อย่างเกมไหนถ้าเขาต้องเป็นตัวหลักไม่มีฟานไดเนี่ยถ้าเขาต้องคุมเกมรับเนี่ยมันยัง ไม่ได้ให้ความรู้สึกอุ่นใจเหมือนฟานไดหรือว่าโจโกเมสก็ มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บเจ็บออดๆแอดแอดอยู่เรื่อยนะครับช่วง pre-season ก็เจ็บเอ็นร้อยหวายก็ต้องเดินทางกลับมารักษาตัวอีกเพราะนั้นเนี่ยก็แน่นอนไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่แฟนบอลจะกังวลถูกไหมนะครับ ถามว่าลิเวอร์พูลมีทางออกไหมในช่วงระหว่างที่ ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เข้ามาซึ่งเรายังไม่รู้เหตุผลเดี๋ยวเราก็คงต้องมาวิเคราะห์มาประมวลกัน ช่วง pre-season เราก็ได้เห็นการ เรียกว่าหยิบใช้นักเตะที่ไม่ได้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพ มาเล่น จะเป็นการแก้ขัดหรือเปล่าหรือจะเป็น แผน2หรือว่าเป็นความตั้งใจที่อาร์เนอร์สล็อตและทีมงานเนี่ยเขาตั้งใจแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยมัน ก็ต้องคาดเดากันหรือว่ามันก็เกินการ เรียกว่าเราก็ไม่สามารถมั่นใจได้ถูกไหมว่ามันเป็นเพราะกรณีไหนใช่ไหมแต่ที่แน่ๆเราได้เห็นโรเบิร์ตสันมาเล่นได้เห็นคอสตาซิมิกาสมาเล่นได้เห็น วาตารุเอนโดมาเล่นได้เห็นไลอันกราเฟนแบกมาเล่น ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่ากราเฟนแบกเอนโดเล่นได้นะครับเท่าที่เห็นเอาเฉพาะในเกม pre-season นะหรือว่าเทรนิโอนี่เนี่ยในเกมล่าสุด เขาก็ ยืนได้นิ่งไม่มีความผิดพลาดอะไรแต่ว่าโอเคแหละถามว่าเรารู้สึกมั่นใจไหมอุ่นใจไหมในเมื่อนักเตะกลุ่มนี้เขาไม่ได้เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพความ ไม่สบายใจมันก็ย่อมมีอยู่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ถามว่าโค้ชมีวิธีการแก้ไขไหมเนี่ยก็คือสิ่งที่เราได้เห็นในช่วง pre-season เนี่ยได้เห็นนักเตะกลุ่มเนี้ยลงสนามในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถูกไหมเล่นดีเล่นไม่ดีเล่นผิดพลาดเนี่ยมีผสมปนเปกันไปผมมองว่า คนที่เป็นกองกลางแล้วมาเล่นเนี่ยถือว่าทำได้ดีผมมองว่าผ่านหมดกราเฟนแบกเอนโดนีโอนี่นะครับแต่ว่าโรเบิร์ตสันกับซีมิกาสเนี่ย ยังไม่ได้รู้สึกอุ่นใจเท่า3คน แล้วก็แน่นอนว่าคงจะไม่ได้รู้สึกอุ่นใจเท่าคนที่เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพนะ ก็ ทีนี้ ถ้าเราจะมามองดูนะครับมา พิจารณาถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยก่อนอื่นเราก็คงต้องดูก่อนว่า อาจจะต้องถามตัวเองว่า เราคิดว่าสโมสรเนี่ยมองไม่เห็นเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่า นะครับอย่างที่ในคอมเมนต์หลายคนว่ากันเนี่ย สโมสรจะมองไม่เห็นจริงๆเหรอซึ่งผมมองว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่สโมสรแล้วก็ทีมงานเขาจะมองไม่เห็นอาร์เนอร์สล็อตกับทีมงานริชาร์ดฮิลส์มองไม่เห็นเหรอ มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วถูกไหมครับเขาอยู่กับทีมตลอดซ้อมกับทีมตลอดเพราะนั้น มันอยู่ใน สายตาเขาอยู่แล้วทีนี้2ก็คือตลาดซื้อขายเนี่ยมันยังเหลืออีกเกือบ1เดือนเต็มนะ1กันยายนเนี่ยเพราะนั้นตอนนี้มันเพิ่งจะวันที่6มันก็เหลือ20กว่าวันนะครับรวมๆ25-26 วันโอเคแหละนัดเปิดฤดูกาลมันคืบมาแล้วนัดเปิดฤดูกาลมันไม่ได้เป็น1กันยายนนะนัดเปิดฤดูกาลมัน15สิงหาคมอันนี้ถูกต้องแต่ก็ สโมสรไม่รู้ใช่ไหมก็คงไม่ใช่สโมสรรู้อยู่แล้วเงื่อนเวลาต่างๆเวลามันบีบเข้ามางวดเข้ามา เขารู้ทีนี้เมื่อรู้อยู่แล้วเนี่ยมันก็เกิดคำถามว่าแล้วเมื่อรู้อยู่แล้ว แล้วทำไมเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ถึงยังไม่มาสักทีแฟนบอลก็ร้อนใจ ถูกไหม ทีนี้คำตอบ ไม่มีใครรู้เหตุผลชัดเจนอยู่แล้วนะครับนอกจากสโมสรเพราะว่าในเรื่องหลายๆเรื่องที่มันไม่เป็นไป อย่างที่เราคิดเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่าง มันมีเหตุผล ที่มันซับซ้อนกว่าที่เราแบบอยากเห็นนะเราอยากให้มันเกิดขึ้นทันทีโป๊ะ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 วันนี้วันพรุ่งนี้เปิดตัวเลยมันจะได้มีเวลาในการปรับตัวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า บางดีลหรือว่าการซื้อขายบางเรื่องบางคนบางตำแหน่งเนี่ย มันก็จะซับซ้อนไม่เท่ากันนะครับการ จะซื้อนักเตะคนนี้ มันอาจจะซับซ้อนมากกว่าคนนี้อะไรแบบนี้ อ่ะทีนี้เหตุผลเราก็ได้แต่ประมวลเอานะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันจริงๆก็มีหลายข้อนะที่ มันพอจะรองรับว่าเพราะอะไรเนี่ยลิเวอร์พูลถึงยังไม่ได้เซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เข้ามานะครับ หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการเจรจาที่มันซับซ้อนกว่าที่คาด นะคุยยากสโมสร คู่ เรียกว่าคู่เจรจาโก่งค่าตัวนักเตะหรือว่าโอเคมันผ่านเรื่องของต้นสังกัดแล้วแต่ว่านักเตะอาจจะคิดเยอะ อย่าลืมว่ามันเป็นปีฟุตบอลโลกด้วยนักเตะบางคนที่อยู่ในสถานะเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงของทีมเดิมเนี่ย โอเคอยากจะย้ายอยู่ลิเวอร์พูลไหมมันก็อยากนะทีมใหญ่ขึ้นแต่ว่าแบบบอลโลกมันอาจจะไม่ได้ไปนะเพราะว่าถ้าไปแล้วนั่งไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงเนี่ย จากที่เป็นตัวจริงมาตลอดไปบอลโลกแน่ๆกลายมาเป็นนั่งทั้งซีซั่นเนี่ยโอ้โหมันก็ ต้องคิดเยอะ มันอาจจะเป็นการเจรจาที่มันซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากกว่าที่คาดตรงนี้ก็ได้มันคุยยากขึ้นนะครับหรือ2ก็อาจจะเป็นการช่วงชิงจังหวะของลิเวอร์พูลเองเพราะลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรที่เรื่องความเขี้ยวในการเจรจาเนี่ยขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วไม่เสียเปรียบใครง่ายๆลิเวอร์พูลเนี่ยเอาจริงๆแล้ว ในยุค FSG เนี่ยหาดีลที่แบบว่าเสียเปรียบคู่ต่อสู้เนี่ย โอ้โหมีน้อยเต็มทีนะครับมีน้อย ค่อนข้างจะช่วงชิงจังหวะในความได้เปรียบเพราะนั้น มันก็อาจจะเป็นการอ่านท่าทีของอีกฝ่ายก็ได้ว่าเอ้ย ทีมฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่ามันเป็นผมนะถ้าเวลาผ่านไปเนี่ย ผมจะได้เปรียบกว่าคุณนะครับอ่ะหรืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นเพราะว่า มันยังไม่มีตัวเลือกที่จริงจังแบบที่ว่าต้องได้ ก็เป็นไม่ได้นะครับคือ ไอ้คำว่าต้องได้ตรงเนี้ย อย่างที่บอกครับการซื้อนักเตะแต่ละคนเนี่ย มันอาจจะมาด้วยความสำคัญไม่เท่ากัน คือถ้าเราเปรียบเทียบอย่างตอนที่ลิเวอร์พูลซื้อฟานไดค์หรือซื้ออลิซงเบเกอร์เนี่ย มันคือการล็อกเป้าล็อกสเปคไว้แล้วว่ามันต้องเป็น2คนนี้ ทีมพร้อมจ่ายในระดับ เป็นสถิติโลกค่าตัวแพงที่สุดก็ต้องซื้อมานะครับเพื่อเข้ามาแก้ไขแล้วก็ยกระดับเกมรับของทีมในทันที อันนี้คือดีลของ2คนนั้นนะแต่ทีเนี้ยถ้าเรามองสถานการณ์ในเวลาเนี้ยลิเวอร์พูลมีเซนเตอร์แบ็ก3คนอยู่แล้วนะครับเบอร์1เบอร์2นี่ชัดเจนเบอร์3โจโกเมสนะครับทีเนี้ยสถานการณ์มันไม่ใช่เป็นการซื้อเซนเตอร์เบอร์1เข้ามาไม่ใช่การเข้ามาเพื่อยกระดับในทันทีมันเป็นการเข้ามาเสริมถูกไหมทีเนี้ยในการเข้ามาเสริมมันคล้ายๆกับว่ามองหาเซนเตอร์แบ็กตรงเนี้ยเป็นเซนเตอร์แบ็กอันดับ3หรือ4ด้วยซ้ำนะครับ ถ้ามองว่าจะเข้ามาแทนจาเรลควอนซ่านะ เพราะนั้นมันไม่ใช่ว่าเป็นตัวเลือกที่ต้องได้เอาตรงนี้ก่อนนะไม่ใช่ตัวเลือกที่ต้องได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเซนเตอร์ในระดับเบอร์3เบอร์4เนี่ย มันนั้นคุยยากขึ้นมาอีก โดนโกงค่าตัวอีกมีความวุ่นวายอีก ทีมก็จะมองว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องกระโจนลงไปในดีลที่ทำให้ตัวเองเสียเปรียบ นะครับคือจริงๆแล้วสโมสรเนี่ย ทุกสโมสรในการซื้อเขาก็อยากจะซื้อนักเตะที่ เป็นเบอร์หนึ่งทั้งนั้นแหละนะครับแต่ทีเนี้ยโอเค ถ้ามองจริงๆ ลิเวอร์พูลก็ มีฟันไดมีโกนาเต้ถูกไหม ลิเวอร์พูลถามว่ามองเซนเตอร์เบอร์3เบอร์4ไหมคงไม่ใช่หรอกแต่ต้องอธิบายว่าเขาก็พยายามมองหาคนที่อาจจะมีความยุ่งยากในการซื้อเนี่ยระดับแค่เบอร์3เบอร์4แต่ศักยภาพของนักเตะที่ได้มาเขาก็คาดหวังให้มาเป็นเบอร์1เบอร์2นี่แหละถ้าได้มาแล้วแบบเก่งได้มาแล้วแบบเฮ้ยดีดขึ้นมาได้ มันก็เป็นเรื่องดีสโมสรก็ต้องมองหาคนที่ถูกต้องที่สุดไม่ใช่ไปหว่านซื้อใครก็ได้ แบบคนที่จะไม่ยุ่งยากเอาเข้ามาก่อนอย่างเงี้ย แล้ว QC ไม่ผ่านเนี้ยมันก็ไม่ถูกต้องถูกไหม นะครับ อย่างมาร์คเกอีเนี่ยระดับหรือว่าเกณฑ์ของเขาอ่ะถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กระดับที่จะมาเป็นเบอร์1หรือเบอร์2มันก็จะอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะต้นสังกัดก็คงจะไม่อยากปล่อยง่ายๆโอเคแม้ว่าสัญญามันอาจจะแบบมันก็เหลือไม่เยอะแล้วแต่ว่า ก็เนี่ยก็อย่างที่บอกคือลิเวอร์พูลรีบร้อนจริงไหมที่จะต้องได้เกอี รอก่อนก็ได้เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หมดสัญญาก็ได้มาฟรีอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้คือมันมีเหตุผลหลายอย่างประกอบกันนะครับแล้วก็ ยิ่งพาเลสเนี่ยไปเล่นสโมสรยุโรปด้วยเขาก็ คงไม่อยากปล่อยเกอีง่ายๆนะตัวนักเตะเองก็อยากจะไปฟุตบอลโลกแน่นอนความฝันสูงสุดอยู่ที่เดิมเป็นตัวหลักสบายๆนะครับถ้าย้ายมาเขาก็อาจจะมีเงื่อนไขไหมว่า แชมเปี้ยนส์ลีกเขาขอเล่นทุกนัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ต้องการความมั่นคงในระดับหนึ่งซึ่งตรงนี้บนโต๊ะเจรจาเอเย่นมีข้อเสนออะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ มันถึงเป็นความยุ่งยากในการพูดคุย อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกเราได้แต่ประเมินหรือว่าได้แต่วิเคราะห์กันไปนะครับ ทีเนี้ยหลายคนก็อาจจะกังวลว่าฤดูกาล 2020-21 จำได้ไหมนะครับเซนเตอร์แบ็กมันไปหมดเลยนะ3คนเนี่ยซึ่ง ฤดูกาลนั้นก็ต้องถอยเอาฟาบินโยมาเล่นเอาจอร์แดนเฮนสันมาเล่นบ้างสุดท้ายใช้ลิสวิลเลียมใช้แนทฟิลิปส์อะไรก็ว่าไปแต่ว่าโอเคแหละ ความน่าจะเป็นที่มันจะเกิดเรื่องดวงแตกแบบเนี้ยมัน คือมันก็น้อยมากจริงๆที่เซนเตอร์มันจะหายหมดเลยทั้ง3คนผมไม่ได้บอกว่าประมาทหรืออะไรนะแต่ว่ามองในเรื่องของความน่าจะเป็นที่เซนเตอร์มันหายหมดเลยเนี่ย มันแล้วหายทีเป็นเดือนๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆทีนี้ถามว่าตัวแทนที่จะขัดตาทัพในการเล่นมีไหมถ้าเกิดว่าสมมติฟานไดเจ็บ มีอีบูคนหนึ่งแล้วก็ใช้อีกคนหนึ่งมาเล่นถ้าโกเมสอยู่ก็ใช้โจโกเมสโกเมสไม่อยู่ก็เนี่ยถามว่าได้ไหมกาเฟนแบกเอนโด เทนิวนี่หรืออะไรเนี่ยขัดตาทัพไปได้ไหมก็มันคือกลุ่มที่เราเห็นในช่วง pre-season นะครับ หรือ อาจจะเป็นเพราะทีมมองว่าไม่จำเป็นอันนี้คือเรื่องที่แฟนบอลแบบคงจะแบบ ปวดใจที่สุดนะคือถ้าทีมยังมองว่าไม่จำเป็นแล้วก็ยังไม่มีตัวเลือกที่เหมาะสมเลยในตอนนี้ ทีมอาจจะแบบไม่ได้มองเซนเตอร์แบ็กก็ได้คือ พวกเนี้ยหลังที่ผมพูดมาเนี่ย 3-4 ข้อเนี่ยมันก็เป็นล้วนเป็นเหตุผลว่า ทำไมเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ถึงยังไม่มาสักทีส่วนจะไปลงที่เหตุผลไหนเนี่ยเราไม่รู้ อาจจะเหตุผล1กับ2ประกอบกันเหตุผล3กับ4ประกอบกันเหตุผล1 2 3ประกอบกันเนี่ย เราไม่รู้เลยทั้งหมดเป็นการคาดเดาเป็นการวิเคราะห์ ถึง เหตุผลว่าเพราะอะไรเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ถึงยังไม่มาอย่างที่แฟนบอลอยากเห็นนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าที่ผมมาอธิบายตรงนี้ ผมก็คาดเดาไปหรือว่าวิเคราะห์ เหตุผลของมันไม่ได้บอกว่าเห็นด้วย ที่ไม่มี นักเตะใหม่มาไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะอันนี้ต้องแยกให้ออกกันนิดนึงเพราะว่า บางคนก็ยังตีความการนำเสนอผิดไปอ่ะ คือมาหาว่าโอ้โหผมมาเห็นด้วยว่าไม่ต้องซื้อหรอกคือแล้วก็มาด่าผมก็ <laughs> มันไม่ใช่ไงอันนี้อยากให้ทุกคน ลองตีความไปด้วยกันดีกว่านะครับลองตีความไปด้วยกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงช้ามันต้องมีเหตุผลอยู่แล้วถามว่าสโมสรไม่เห็น แฟนบอลเห็นแต่สโมสรไม่เห็นหรอมันเป็นไปไม่ได้ไงนะครับ ทีนี้ส่วนตัวแล้วอ่ะส่วนตัวของผมนะ อันนี้ของผมเมื่อสักครู่เป็นการวิเคราะห์แบบเหตุผลว่าเพราะอะไรนะถ้ายังมีเหตุผลอื่นที่ เพื่อนๆมองว่าเฮ้ยมันน่าจะมีเหตุผลนี้นะพี่กุย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะ ผมยังเชื่อว่า มันมีขาออกแล้วมันน่าจะต้องมีขาเข้านะครับจะเรลคอนซ่าออกไป ผมคิดว่าลิเวอร์พูลยังคงจะต้อง น่าจะมีขาเข้าลิเวอร์พูลจะมองหาขาเข้าคือคนที่เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพเข้ามา ผมยังมองว่าลิเวอร์พูลยังน่าจะอยู่ในช่วงของการพยายามเดินดีลกับพวกเซนเตอร์แบ็กนะครับพยายามจะปิดดีลกับเซนเตอร์แบ็กสักคนหนึ่งอาจจะเป็นมาร์คเกอีคนที่เป็นข่าวหรือจะเป็นใครคนอื่นที่ดำดินมาก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการเดินดีลหรือว่าการพูดคุยเจรจาแบบไม่รีบเพราะอย่างที่บอกครับมันไม่ใช่ตำแหน่งมันไม่ใช่ความสำคัญระดับที่ต้องเป็นฟานไดค์ เพราะทีมมันมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3อยู่แล้วแถมยัง ไอ้คนอื่นมันก็ยังพร้อมเล่นได้อย่างเงี้ย มันอาจเป็นการเดินดีลแบบไม่ได้รีบไม่ได้ จะพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ คู่เจรจานะครับ หรืออาจจะติดขัดปัญหาบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับอย่างที่ list มาทั้งหลายเนี่ยนัดเปิดซีซั่น15 สิงหาคมแน่นอนครับสโมสรรู้ นักเตะใหม่ควรได้ปรับตัวสโมสรรู้อยู่แล้วแต่ว่าบางสถานการณ์มันก็ซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากกว่าที่เราเข้าใจนะครับ ก็ผมยังไม่คิดว่าสโมสรจะเลือกแนวทาง สุดท้ายนะหมายถึงว่าแนวทางว่าโอเคฤดูกาลนี้ เล่นแค่3เซนเตอร์หมายถึงว่ามีเซนเตอร์แบ็กอาชีพแค่3คนนี่แหละ ส่วนเซนเตอร์แบ็กคนที่4คือเอานักเตะกลุ่มเนี้ย5 4 5 คนที่เป็นเซนเตอร์เป็นกองกลางเป็นอะไรลงมาเล่นแก้ขัดซึ่งมันได้ใช้ไม่เยอะหรอกนะครับในฤดูกาลนี้แต่ผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะเลือกแนวทางนี้นะครับแต่ก็เชื่อว่าสโมสรจะไม่รีบร้อนแบบคว้าเอาใครมาก็ได้รีบเอามาให้ได้ก่อนเนี่ยผมไม่คิดว่าสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้จะทำแบบนั้นเพราะว่า มันจะเป็นผลเสียในระยะยาวมากกว่าผลดีนะ ก็ถ้ามันสุดท้ายมันจะไม่มีใครเลยจริงๆคุยแล้วมันไม่ได้อะ มันก็จะต้องอาจจะต้องไปใช้วิธีนี้แหละเซนเตอร์แบ็ก3คนบวกกับเซนเตอร์แบ็กคนที่4ที่จะมาแก้ขัดในบางเกมกราเฟนแบกเล่นได้เอนโดเล่นได้ โรเบิร์ตสันเล่นได้อะไรแบบนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือโอเคนอกจากโอกาสที่จะดวงแตกอย่างฤดูกาล 2020-21 อย่างที่พี่พุ่งพูดไปเนี่ยเซนเตอร์แบ็ก3คนหายเกลี้ยงเนี่ยนอกจากมันจะมีน้อยมากแล้วเนี่ย ขุมกำลังของทีมมันยังดีขึ้นในเชิงคุณภาพนะครับสมมุติว่ากราเฟนแบกถอยลงมาเล่นเซนเตอร์เนี่ยคู่กลางมันจะไม่ยวบ เพราะคู่กลางมันจะมีแม็กก้ามีโซโบแล้วกราเฟนแบกก็คงจะไม่ได้เล่นตรงนั้นไปตลอดเพราะว่า อย่างที่บอกครับโอกาสที่เซนเตอร์แบ็ก3คนมันจะหายเกลี้ยงไปเลยคนละ3เดือน4เดือนเนี่ยมันมีน้อยมากนะอันนี้ก็ถ้าเกิดเขาประเมินแล้วเป็นแบบนี้มันก็เป็นไปได้ แมตช์ที่ต้องเน้นจริงๆในฤดูกาลใหม่เนี่ยโอเคลิเวอร์พูลอาจจะเล่น4ถ้วยเนี่ยแต่แมตช์ที่ต้องเน้นมันก็เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกกับ พรีเมียร์ลีกนะครับ <coughs> ส่วนบอลถ้วยลีกครับ FA ครับเนี่ยช่วงหลังก็ใช้ตัวสำรองลงละใช้เด็กลงละนะ อ่ะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อยากจะบอกแฟนบอล ที่แบบโอ้โหบางคนก็อาจจะแบบแสดงความคิดเห็นค่อนข้างจะแบบรุนแรงอะนะว่าใจเย็นๆนิดนึงคือการที่ทีมเป็นข่าวต่อเนื่องกับกองหน้าหรือว่าตัวรุกเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าทีมไม่ได้เดินเรื่องกองหลัง ไม่ได้ลืมกองหลังนะ แล้วก็ยังมีเวลาเหลือ26วันเนี่ยมันยังจะมีดีลที่เกิดขึ้นได้อีกทั้งขาเข้าขาออกนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับยังเชื่อมั่นในทีมผมเองก็ยังเชื่อมั่นในทีมงาน 100% แหละนะทีมงานของสล็อตทีมงานของ ริชาร์ดฮิลส์การพูดคุยกันเนี่ยผมยังเชื่อ แล้วก็ เชื่อว่าทุกการตัดสินใจเนี่ย ไม่ว่าจะมีเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาหรือว่าไม่มีนะผมคิดว่าทุกการตัดสินใจมันเกิดขึ้นจากการพิจารณาแบบรอบด้านทั้งหมดแล้วนะอุปสรรคข้อติดขัดหรือว่าปัจจัยด้านบวกด้านลบทั้งหลายเนี่ยเอามาชั่งน้ำหนักรวมกันหมดแล้ว <coughs> แล้วก็สุดท้ายมันเกิดขึ้นแบบนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจผิดพลาดก็ได้นะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องมีการตัดสินใจแล้วเราไม่ได้รู้อนาคตคือถ้ามีเข้ามานะ ผมก็ดีใจแล้วก็โล่งใจแหละนะครับผมก็อยากเห็นเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่แต่ว่าพูดตามตรงนะถ้าไม่มีเข้ามาผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่เป็นไรก็คือมองว่ามันผ่านกระบวนการตัดสินใจของการพิจารณาของสโมสรมาแล้วก็เชียร์เต็มที่ไป ไม่ใช่ปัญหาอะไรผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงเชียร์เต็มที่แหละถ้าสุดท้ายมันไม่มีใครเข้ามาเซนเตอร์จริงๆไม่มีใครเข้ามาก็ ถึงเวลาเชียร์มันก็เชียร์เต็มที่แหละแต่ก็อาจจะมีบ่นมีอะไรกันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าอย่างที่บอก การแสดงออกของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าใครจะไม่บ่นถ้าใครจะเข้าใจหรือว่ามองในมุม แบบเนี้ย ก็อย่าเพิ่งไปว่าเขาว่าโอ้โหเนี่ยเป็นยังไงล่ะอะไรแบบนี้คือ หลายครั้งที่ลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นว่า พวกเขาตัดสินใจถูกบางครั้งก็แสดงให้เห็นว่าโอเคการตัดสินใจครั้งนี้มันก็ผิดถูกไหม หรือการที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2019-20 2024-25 เนี่ยช่วงซัมเมอร์ก็โดนด่าเยอะไม่ซื้อใครเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นแชมป์นี่เชื่อถือว่าตัดสินใจถูกหรือว่าหรือการที่ ไม่ได้แชมป์ผิดพลาดเสียแชมป์กองหลังเจ็บก็โดนด่าโดนบ่นว่าเนี่ยไม่ยอมเสริมกองหลังคือมันก็ <coughs> ทุกการตัดสินใจเนี่ยบางที ขอให้เป็นสำหรับผมนะมองว่าขอให้เป็นการพิจารณาแบบถี่ถ้วนแล้ว ดูอย่างละเอียดที่สุดแล้ว แล้วเมื่อตัดสินใจลงไปแล้วเนี่ย <coughs> ก็ลุยแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คงไม่สบายใจอยากได้ความอุ่นใจในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแต่ว่ามันเหลือ20กว่าวันนะผมยังเชื่อว่าน่าจะมีนะยังเชื่อว่าน่าจะมีแต่ว่า รอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะในความกังวลของเด็กหงส์ เมื่อไหร่เซนเตอร์แบ็ก คนใหม่จะเข้ามานะครับโอเคก็มา เรียกว่าพูดคุยกัน คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันก็แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ